หนึ่งสองสาม มันเริ่มอิ่มแล้วหรือว่ายังไม่อิ่มยัง
ว้าว
ฝั่งหนูกินไม่ทันละ โอ้ตัวใหญ่ มีแต่ปลาตัวใหญ่เลย
ไหนลองโชว์นะครับ
นี่ครับ นี่ครับ เป็นกระสอบเลยนะพี่โอ้ยนั่นไงมาแล้วนะ
นี่ครับเป็นกระสอบเลยนะครับให้เป็นกระสอบเลยนะครับ
ใช่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มันเริ่มอิ่มแล้วหรือว่ายังไม่อิ่มยัง
มาด้านนี้บ้างนะครับ
มีไหมเนี่ยโอ้มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีครับ
นั่นไงเขากำลังมา เนี่ยเริ่มมาแล้วก็แบ่งกันไป มันเริ่มอิ่มแล้ว กินไหมคนถ่ายกินไหม
ไม่กินครับ
ฮะกินไหม หมดหรือยังเราไปตามไปแล้วเนี่ย
เร็ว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 
ปลาตัว เร็ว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  อิ่มแน่วันนี้นะกินให้อิ่มเลยนะ อ่ะยังอ้าปากอยู่นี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 ่ยังอ้าปากอยู่ มา
โอ้
เฮ้ยคุณไม่เกี่ยวกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยสิ กินก๋วยเตี๋ยวหน่อยสิ
ไม่ได้เจาะ
เจาะมาเหรอ
ไม่ได้เจาะ ป้าก็รู้ว่าหนูไม่ได้เจาะละป้า
แห่ตอดกันมา <laughs> ชื่ออะไร
ตาชื่อคน
ไปเร็ว
ไปอ่ะ โอ้นู่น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 กินดีตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เอาไปให้ยาด้วยสิ ตาตอนนี้
วันนี้เขากินอิ่มแน่ อ๋อตรงนี้ก็มีนี่แล้วเนี่ย
ไปเรื่องบ้านที่เมืองกาญ
จิตดีทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมซื้อ
เขาเปลี่ยนจากตรงนี้
เม็ดเล็กมา
บอกยายมอนว่าเอาเม็ดใหญ่ มีกะมีกะ
เม็ดเล็กมันไม่ค่อยกินเลยพวกเนี้ย
ยายมอนยายมอน
เบียร์ให้พ่อให้แม่
เอาเม็ดใหญ่ว่างี้
เอ๊ะ
มีก้ายกเอาว่ะ เขาเริ่มอิ่มละ
จะเท่าป้าแล้วอีกนิดเดียว
เออดูดิ
อีกนิดเดียว ยืนสวยๆยืนซื่อๆยืนดีๆ
ไอ้นกไปกับพ่อไป
วิ่ง
ยากนะ
ไปต้องมัน
เช่าลุงนี่ยากบอกเลย
อ๋อ
มันพ่อเวลาทำใจล้างชามแป๊บ หน้า
เอาดีๆกันพี่
ตั้งแต่เช้า ต้องคน ก็ไม่ได้เลือกตั้งอ่ะคุณนุ่นเลือกตั้งเลยไม่ได้ไป ก็ยังไม่ได้ย้ายมา พี่ก็ไม่ได้เลือกตอนนี้ก็ยังไม่ได้ย้ายมาใช่ไหม บอกไม่ใช่เดินกระแทก
ทางเนี้ยตัวใหญ่ เนี่ยฝั่งเนี้ยตัวใหญ่กินแบบไม่เป็นละ
พอแล้ว
อุ้ย
ตัวนี้
ยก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 
ให้ลุงนี้เทให้ลุงนี้เทพี่ว่าจิตติสัมผัสตกแน่นอนลุงนี้เท
เอาเลย เอาเลยจีดี
อิ่มแล้วแหละ
อะไรนะ ฮะ
เยอะใบเยอะบอดเยอะบอดเยอะใบ
แปลว่าอะไร
เยอะมากๆเยอะมากๆเยอะมาก
เยอะบอด ฮะ
เหรอ
นี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย ฮะ
ๆคนเมืองกาญ
คนเมืองกาญ กาญจนีบุระ
กาญจนบุรี
ว้าว
ตัวส่วนกับ